อยู่ข้างบน
คือ ไอเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วเมื่อกี้กูเข้าห้องน้ำกูก็
มึงทำอะไรขี้
โหนเล่น
มา ไม่ได้โหน
มึงขี้ไปด้วย มึงโหนบาร์ไปด้วย
ไม่ใช่กูเหวี่ยง
เวียงอะไร
กางเกง
คือเดี๋ยวแม่คือเราไม่ มึงเหวี่ยงใช้คำว่าเหวี่ยงถอดดีๆหรือเปล่า
เนี่ยกูอย่างเงี้ยปึ๊บ ทีนี้เนี่ยเจ็บอย่างเงี้ยวางปึ๊บ
เออ
คุกขักคุกขักเลย
มันคนเรากางเกงมันก็กางเกงตัวนี้
ตัวเนี้ย
เฮ้ย มันก็เบา มันจะไปขุกขักอะไร
กูก็ไม่รู้แต่ว่าต้องมีคนวางยากูเหี้ย
มันไม่เกี่ยว
ทำไงวะเนี่ย
เรียกอีกดีกว่า เรียกอีกดีกว่า อันนี้ปล่อยร่วงนะเนี่ย
อีกาวะ
กาอ่ะ เขา คือมึงจะยึดแบบ ว่าเรียกอีกด้วยเอ๊ะ เอ๊ะเพื่อน เอ๊ะเดี๋ยวจ๊อบทางออกไป
เอ้ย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 
เฮ้ยอะไร อะไร
น็อตหลุดน็อตหลุด
น็อตหลุดอะไรโมโหอะไร มึงจะมาน็อตหลุดอะไร ใครทำโมโหวะ
ไม่ใช่ กูไม่ได้ทำ
กูนี่ไม่เข้าห้องนี้เลย ไม่มีทางเป็นกูอยู่แล้ว
อย่าให้ช่างใหญ่รู้เลยนะ
เออใครวะ
เมื่อกี้พี่เจนตะโกนเรียกอีน
ว่าแล้วมันไม่อยู่ไง
ไอ้เหี้ยมันอยู่มาสองปีไงไอ้เหี้ย
งั้นเดี๋ยวต้องหาหกเหลี่ยมก่อน
เอาหกเหลี่ยมมาก่อน
หกเหลี่ยมก่อน
อืม
เฮ้ย ไอ้อีกไหนวะ
แล้วมันกำลังจะลงมาแล้วด้วยเมื่อกี้มันอยู่ข้างบนตรงตู้น้ำแข็ง
โอ้โหตายหงเลย ถือไว้ก่อนนะเดี๋ยวมา
ไอ้เหี้ยแล้วพอเนี่ยแล้วโอ้โหเซตละครเลยพอกูถือนะไอ้เหี้ยอิดเดินลงมาชัวร์
ไม่เกี่ยวมันคุณก็บอกได้ว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดไง
มันจะไม่เชื่อไงอ่ะมึงลองถือดูไหมล่ะ
ไม่เอาโหกูรู้เลย
ใช่ไหมล่ะ
กูรู้เลย ถ้ากูถือปุ๊บแบบมึงพูดเลยมึงเนี่ย
เออ เออใช่ไหมล่ะ
อ่ะสมมติว่าถ้าลองดูลองดู
อ่ะมึงลองดูอ่ะมึงลองลองถือดูก็ได้
ลองดู อ่ะ ถือไว้ถือ
กูจะไปหักหลังมึงทำไมเจง เอ๊ะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ไอ้เพื่อน
อู้มันใหญ่ไปเนี่ยใหญ่ไปวะ
เดี๋ยวคุยงานอยู่อะ
เด็กๆมึง
มันใหญ่ไป
ล่อมาทำไม
มาเทียบดู
เฮ้ยไอ้มาแล้วไอ้มาแล้วไอ้ทางออกที่ไอ้ดาวน่ะ
ไอ้
พี่เคียว
อ่าไอ้จ๊อบกูเพิ่งลงมามึงมึงก็มึงก็ได้ยิน
เอาลง เออ เออกูได้ยินเนี่ยเอ๊ะ
เออ แล้วไอ้โอ้ยลง
ดังทั้งห้องเหรอ
ลงมาไอ้จ๊อบถืออยู่ท่านี้เลยนี่ถืออยู่ท่านี้ขย่งนี่อย่างนี้เออ
ได้ได้
แข็งแรงด้วยนวัตกรรมอะไรเนี่ย
แต่ว่าไอ้จ๊อบอะไอ้จ๊อบอะขึ้นไปโหน
เฮ้ยมันทำอะไรกันวะ
นั่น
โอ้โห หกเหลี่ยมมึงได้ยังเนี่ย
ไม่ไม่มีเล็กอย่างนี้
เดี๋ยวต้องไปเอาสว่านกูมา
อ่ะงั้นมึงถือไว้
ไม่ถือไม่ถือเดี๋ยวไม่ถือไม่ถือกูถือไม้ก่อนดีกว่า
สว่างแล้ว
เขาบอกมึงหลายทีแล้วที่ชอบโหนในบาร์เนี่ย
กูอะแค่ วางกางเกงอะขึ้นไปอย่างเงี้ย แปะล่วงเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
แต่ว่ามันต้องมีคนทำให้มันเกือบหล่นมาก่อนเว้ย
มันไอ้อินก็บอกมันแข็งแรงจะตายถ้ามันยึดอ่ะ
ใช่ใช่ไม่เชื่อ
แล้วมันหล่นมาได้ไงทางนั้นน่ะ
อ้าวก็เพราะมึงอะขึ้นไปโหนมึงจะปีนมึงจะ
อ้าวก็มึงอ่ะ
ใช่
ปีนดูเปล่ามึงจะปีนดูใครเยี่ยวเปล่ามึงจะปีนดู
เวลามันไปเที่ยวมันทำท่าไหนนะ
มึงจะปีนดูไอ้เฟื่องเปล่ามึงจะปีนดูไอ้เฟื่องเยี่ยว
โอ้ย อ๋อนี่มันจะแล้วผม
โอ
เปล่า
จะเยี่ยวได้ไหมเนี่ย
้บ้าปะเนี่ย
ก็เยี่ยวไปสิ
นะจะเยี่ยวอ่ะเอาฝากอันนี้เข้าไปด้วย
เออ
อยู่ห้องนู้น